และเราก็มาถึงปลายทางของเรา เรากำลังจะเห็นวิวที่สวยงามอ๋อยัง ขึ้นไปอีก เดี๋ยวเราแวะนี้ก่อน โอ้ย แต่ตอนนี้ บางหมานบอกว่าต้องมาดูอุโมงค์เหลาเหลียง ขออนุญาตนะครับท่าน นี่คือเป็นปะการังเป็นหอยเหมือนมาไหว้ท่านเลยดูศักดิ์สิทธิ์มากขออนุญาตนะครับเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันเขาใช้ปะการังไหว้ท่านเหรอเนี่ยตรงเนี้ยครับ
ก็ไปเล่นกันมั้ง
พอถามบางบอกว่าเขาไปเล่นกันมั้ง
น้ำมันขุ่นเนาะเรียกว่าน้ำขุ่นไหม
ขุ่นเนาะนี่ผมว่ามันใสมากเลยนะ
ไม่น้ำขุ่น
ขุ่นเนาะ
น้ำขุ่นมาที่อย่างนี้ต้องกินอย่างเดียว
อะไรครับ
มาที่เกาะต้องกินอย่างเดียว
ไข่เจียว
กินทุกอย่าง
อ๋อหมายถึงอยู่ที่นี่เราก็ต้องกินให้เป็นทุกอย่าง
ถ้าว่ากลิ้งใจนั้นอุดนี่หลานสาวไม่ได้ผัวที่นี่จบเลยเห็นไหม
ติดเกาะเลย
ติดเกาะเลย
ไปไม่ได้เลย